โบว์ปล่อยของรัวๆ หุ่นเป๊ะหน้าปัง ลุค inner ทำถึงมาก บอกเลยล่ะค่ะว่านาทีนี้ไม่มีใครต้านไหวจริงๆ สำหรับโบว์เมลดาที่เพิ่ง landing กลับจากทริปลอนดอนมาหมาดๆ แต่สิ่งที่ทำเอาไทม์ไลน์แตกแตนไม่ใช่แค่รูปสวยๆจากอังกฤษนะคะ แต่มันคือออร่าความสวยที่ดูเหมือนจะ up level ขึ้นไปอีกขั้นค่ะ กลับมาคราวนี้คือจึ้งแบบตะโกน หุ่น firm กระชับ เอวเอสสับๆ ขาเรียวยาวแบบโมเดลตัวแม่ มาในลุค inner feel ลูกคุณหนูเมืองนอกที่มีความเท่ปนเซ็กซี่นิดๆ แต่ยังคงความน่ารักขี้เล่นที่เป็น signature ของเจ้าตัวเอาไว้แบบครบถ้วน เรียกได้ว่าสวยแพงดูเลอค่าขึ้นผิดหูผิดตาเลยล่ะค่ะ งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับที่เลื่อน feed มาเจอ ต้องถึงกับขยี้ตา และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทริปลอนดอนคือจุดเปลี่ยน เหมือนไปชุบตัวอัปเกรดความสวยมาเพิ่ม damage กระแทกตาขนาดนี้ ไม้เรียวในมืออเล็กน่าจะสั่นพับๆแล้วมั้งเนี่ย